มาดู ไก่งวงใหญ่นะครับโอ้จากโหลเนี่ย
หาไว้ครับ
โอ้ อันนี้มันไม่ใช่ภาพของความโหดร้ายนะครับมันเป็นวิถีชีวิตมันเป็นอาหารการกินนะครับ เดี๋ยวจะเห็นภาพหัวขาดนี่จะว่าภาพความรุนแรงไม่ไม่ใช่นะครับ ต้องลอกหนังก่อนเนาะค่อยเอาเนื้อมาสับได้
ปลูกเลยเรามาหมดเดี๋ยวได้หลายคัน
โอ้ติดฟิล์มใหม่
บ่ติดครับผมลอกออกมันมัน
ติดฟิล์มรถ โอ้ลอกเอาเกาะ
มืดบ่เห็นหุ่ง
อืม อ๋อคันนี้ลอกเนาะบ่ได้ติด
ครับ ลอกแต่ทางหน้า ลงทางข้างไว้
เออ โอ้อย่างเมื่อคืนมันมีผลเนี่ยเนาะ
ครับมีผล
เออมันมืดนะ
แต่ตอนตาดีๆอยู่ก็ยังขับยากอยู่แม่น
<laughs> เหม็น
มีฟิล์มโอ้บ่
อย่างเมื่อคืนนี้เพ่งเล็งอยู่เนาะ
ครับ ได้เพ่งเล็งเอา
มีปัญหาแล้วผมก็เลย ครับพี่น้อง ลอกฟิล์มนะครับ เราเราบ่กล้าเฮ็ดแล้วเนาะมัน ต้องผู้เชี่ยวชาญเพิ่น
บ่มันเฮาลอกออกได้มันก็มันก็ขี้ฝุ่นจับคือเก่าคันเฮาบ่ได้เช็ดนะ
อืม มันบ่คือเพิ่นเฮ็ด
ครับ คือรถเฮาติดแต่สติ๊กเกอร์เนี่ยเฮาไปลอกออกก็ โอ้ยฝุ่นจับเป็นห้อยอากลาก
แม่นแม่นเออ มันมีเทคนิคของไผของมันคือว่าหั่นน่ะของแนวนี้
คันลอกแล้วบ่ติดไว้บัดนี้คันสิติดใหม่นี่ เลื่อนบ่ไปแล้วเดะครับ
อืม
มันบ่กินน้ำ
บ่ติดดอกเท่าปานนี้หรอก
อย่างนี้เลย
ตากแดดก็บ่ค่อยได้ตากปานใดดอก
โตโยต้าติ โตโยต้าสามห่วงหมดนะ
ซูโรนา
ซูโรน่า อืม ใช้เบนซินเนาะโอ้ยซูโรน่า
ยุคเก่า บ่ทันมีแก๊สดอกสมัยนั้น
อืม โอ้นี่เตียนลอกออกนะ เดี๋ยวนี้ตัวนั่นมันก็
แดง
อืม
แย่งใจตะเวนแดงแดง
เออเหม็นเทียคุณนะออกแดงๆออกอันนี้
ผมไปบ้านยามแลงผมเลยโดเขาออกข้างนอกก็เลย
แต่ ข้อดีของมันคือมันมีความเย็นเนาะเก็บความเย็นทางในได้
ครับ เก็บความเย็น
อืม
นี่แอร์ผมก็บ่ค่อยเปิดหรอกเด้อบัด
อืม
มันนั่นเสียงหน้าเปลี่ยนมันไป บดมันตัด
บ่ใส่ใส่บ่ได้สิ ใส่แล้วเป็นหยังมันออกอาการบ่ว่างก่อน
บ่ว่างแล้ว
ไปเกียนกล้วยยังดีกินตะแลไปอยู่
นี่
บ่บ่บ่เน็บกระเป๋าไปพร้อม
นั่งนั่งเอ้ยจ่ายได้เก็บเป็ดเด้อ
คนขับอยู่ไหนบักนุ้ย
อันนี้บ่เป็นคั่วได้พี่น้องเขาเรียกรวน
มาขับไหม บ่บ่ยากบ่ยากบ่ยาก
รวน นั่งกับเครื่องในให้มันสุกเนาะ
เอง มันอยากว่าว่าหน่อยมาหลาย ลองมันก่อน หน่อยหลายก็ว่าหลายหน่อยหน่อยก็ว่าหน่อยเห็นบ่ ของที่แท้มันอยู่กับผู้กิน ว่าเป็นหยังก็ว่าอยากให้เทศมีแตมือ ปุ่มปุ่มสันปู
ติ บ่มันฮ้อนมือบ่ซั่นดิ ติ
อ้าบุกเปีย
เบ้ยพี่น้องเอ้ยพูดนะ อายห่วยๆนะครับ อายห่วยๆนี่คือควันออกหม้อเลยนะครับนี่พูดนะ
ไม่อยากดีเด้ออยากว่ามาแจก
ฝดบัวๆเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาได้นี่แล้วนะ
ให้เบิ่งบรรยากาศภูผาข้าวนะครับ เห็นบ่พี่น้อง มันก็จะเป็นถ้ำฤาษีนะครับ
เห็นเด้อ ที่เห็นเฮาเนี่ยเด้อก่อนเอ้ย
บ่ได้ใส่บ่ได้ซักบ่ได้ใส่ดี
กินเข้าไปเลยก้อนเหนียวบ่ได้แล้ว
เดี๋ยวก้อนเอาไปลวกเลยก้อนมันน่ะ ลวกสองน้ำ
อันนั้นใส่ผัก
ยังไม่สุกจ้ะอีกน้อยอีกนิดเดียว
ให้แม่
ใส่สองสอง ลวกสองน้ำก่อน
ให้แม่มาจัดการเลยเด้อ
ก่อนข้ามก่อนข้าม
ให้แม่มา
น้ำมันลวกสองเทีย
ก่อนข้ามจะยินข่าวว่าหมูออกจากวัดแล้วเด้อ
เอออย่าอย่า น้ำมันใส่
เที่ยงไปบ่เฮ็ด
สองเทีย
เที่ยงไป กินน้ำเป็นหมดว่าตัว รับผ่านแล้วเปิดปัว
เอาสิกินบ่ก่อน
เคยกินเวลาก็ผิดกระบุญดีเจ้า
จังหวะ
เออกินมั่วเด้อ
กินได้
ตะกี้ผมซื้ออะไรเคยไปของขังหากินบ่มาว่า
คือกินสิกับปวดหัววะ
ฮะ
คือกินเหล้าขาว
ก้อน
แล้วปวดหัวตึบเลย
จากบ้านดงน้อย
โอ้เดี๋ยว ต้องมายืนทางพี่
ทางความติด
ประจำอบตผาขาว
โอ้
นี่ เตรียมปรุงแล้วพี่น้อง นี่อย่างเนี้ย ข้าวคั่วพริกป่นโอ้ สูตรใหม่ครับมีดแหกขวกรสนะครับ
ครั้งแรก
อืม ลาบไก่งวงนะครับ
เฮ็ดไรเฮ็ดไรเนาะ
อืมเอา ต้องรสจัดๆครับค่อยแซ่บลาบนะ
มันนี่เราตัดกิน
อืม
ไปยุบต้นมัน
สี่โมงแรงก็ถึงโมงเย็น
คือว่ามีทางออกอยู่เนาะ แล้วเป็นคนเฮ็ดกฎหมายเนาะ
แกบ่มาฟังความจริง
มาอาจารย์มา
มาครับเชิญเชิญ
มามาครับครับ
นะครับเสร็จแล้วครับ ลาบไก่งวงนะครับ โอ้ยผัก
คุณนั่งเลยล่ะ
ลงแล้วไม่ได้ครับ
ต้มดิมือตักที่เล็กเสียบก่อน
นี่อยู่กับเขานี่
ครับมื้อนี้อุ่นหนาฝาข้าง แซ่บพี่น้องแซ่บ
อันนี้ใช้กันซ้าเนี่ย อันนี้ไม่ใช่อันนี้ใช้กันซ้าเนี่ย
เอาตามมา
เอาวะ
โอ้ลูกน้องมานำเหรอ
น้องงานบ่ทันเสร็จเลยครับ
เขาเลยเขาเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลยบ่ยังกับเขามีหรอก
ขาหมู
เมาก่อนเลย ที่มันทัน
พอเลยเนาะ